สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy.com นะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนครับเจอกับเว็บไซต์ THAIWORLDTOY ทุกครั้งเนี่ย เราก็จะมีสินค้าเด็ดๆนะให้กับผู้ชมเอาไปติดตามเล่นกันอีกเช่นเคยครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับ วันนี้ฮะแนะนำสินค้าเป็นเครื่องบิน AS 350นะครับ K123 นะคุณผู้ชมครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์นะไซส์มินินะครับ ของ AS เป็น 3D 6G ครับมีระบบ gyro 6 แกนนะครับแล้วก็ความสำคัญคือเป็น brushless นะฮะพลังขับเคลื่อนจาก brushless motor นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้นะครับเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับที่ผลิตออกมานะครับโดยบริษัทฟูตาบ้านะครับร่วมกับ XK นะครับผลิตเจ้า XK 123 ขึ้นมานะครับหรือ AS 350ครับผลิตภัณฑ์นะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีคู่มือนะครับที่มาให้ด้วยก็คือ จะแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับเทคนิคต่างๆของรีโมทนะครับสเปค ทางเทคนิคฮะก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับสำหรับคู่มือนะครับภายในผลิตภัณฑ์นะครับก็จะมี แบตเตอรี่สำรองให้1ก้อนนะฮะรวมเป็น2ก้อนแบตเตอรี่นี่มี2ก้อนนะครับใบพัดสำรองนะฮะ แล้วก็ประแจนะครับนี่เจ้าตัวรีโมทนะฮะของ AS 350นะครับ ตัวนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่สวยงามมากนะมี ฟังก์ชันตีลังกาได้ด้วยนะครับตัวนี้เป็น ทรงของ AS 350 Helicopter นะครับโครงสร้างเนี่ยจะเป็นพลาสติกแข็งนะฮะ ตามภาพนะครับก็ แบตเตอรี่ก็จะ บรรจุภายในนะครับ ที่ใส่แบตเตอรี่เนี่ยกว้างขวางนะครับคุณผู้ชมครับก็ เสียบแบตเตอรี่ตัวนี้มีแบตให้2ก้อนครับเรียกว่าเล่นกันจุใจทีเดียวนะฮะ หลังจากเสียบแบตเตอรี่นะครับเปิดรีโมทนะครับขั้นตอนการเล่นนะครับรีโมทก็จะเชื่อมต่อกับตัวเฮลิคอปเตอร์นะฮะ เจ้าตัว swap pad จะสั่งงานให้ดูง่ายๆนะครับตัวนี้เป็น brushless นะฮะนี่ครับตัว brushless กับพลังสูงทีเดียวนะฮะเล่นแบบไม่มีขีดจำกัดเลยนะฮะคุณผู้ชมที่ชอบเล่นนานๆเนี่ยต้องยกให้ตัวนี้พลังแรงมาก ตัวนี้เป็นแถบแม่เหล็กนะครับสามารถที่จะล็อกเข้าไปนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้สกรูหรือน็อตขันแต่อย่างใดล็อกอยู่แล้ว ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาเพื่อความสวยงามนะฮะตัวนี้เป็น3เบสด้วยกันนะฮะ จุดควบคุมเนี่ยเรียกว่าตัดอากาศได้สุดยอดฮะเราจะมาดูชมนะฮะชม การบินของเจ้า Mini AS 350นะครับ สวยงามทีเดียวนะฮะตัวนี้ออกแบบมาได้เหมือนจริงมากๆนะครับคุณผู้ชมที่ชอบสเกลนะเก็บสะสมหรือว่าเอาไปบิน ได้บรรยากาศอย่างมากนะครับชมการบินนะครับ ตัวนี้เป็นใบพัด3ใบนะฮะเรียกว่าตัดอากาศได้ดีมากและพลังแรงมากเรียกว่าสู้ลมแรงๆเนี่ยหายห่วงเลยทีเดียวถึงแม้จะเป็นไซส์เล็กนะฮะแต่ว่าการสู้ลมนี่สุดยอดมากๆนะครับ ทางร้านขอใส่เอฟเฟกต์เป็นบางท่อนนะครับเพื่อให้การบินนั้นสมจริงนะฮะ นี่การบินที่แบบฉิวนะดูความเร็วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ จี๊ดจ๊าดมากครับตอนนี้ความเร็วเรียกว่า ความเร็วน่าจะประมาณ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงน่าจะได้นะครับ บินฉิวๆอย่างเงี้ยฮะ เฟี้ยวเลย นี่ ถึงแม้จะเป็นตัวเล็กนะครับแต่ว่าการบินแบบกลางแจ้งนี่สุดยอดมากครับ เราขอใส่เอฟเฟกต์กันบางช่วงนะครับเพื่อความ อรรถรสของการบินฮอนะครับคุณผู้ชมครับ มันสวยงามมากๆครับคุณผู้ชมครับบินที่สวยงามจริงๆนะเนียนเลยฮะ ตัดกับท้องฟ้าแล้วก็เสาอากาศเนี่ยเหมือนเครื่องบินจริงๆนะคุณผู้ชมครับได้บรรยากาศผู้ที่ชอบบินฮอแบบสวยงามและชอบสะสมก็ต้องยกให้เจ้า AS 350 ตัวนี้นะครับราคาเพียง 4,150 บาทเท่านั้นนะฮะตัวนี้พร้อมชุดรีโมทเลยนะครับแบตเตอรี่อีก2ก้อนด้วยเล่นกันจุใจเลยทีเดียวนะฮะ ไม่ว่าจะบินสูงหรือบินต่ำระยะการบินเนี่ยประมาณ200 เมตรได้เลยนะครับมีหลายท่านบินไกลขนาดนั้นเลยนะฮะระยะ200 เมตรสบายๆสำหรับ Mini AS 350นะครับ ดูความเร็วนะครับนี่ดูว่าจับๆอย่างนี้แล้วครับ สะใจนะครับคนที่ชอบเครื่องบินความเร็วนะครับตัวนี้สามารถตีลังกาได้นะครับแต่ในรีวิวครั้งนี้เราบินแบบสวยงามนะครับก็เป็นฮอสเกลแต่ว่ามีตีลังกาได้ด้วยนะครับเป็น6ช่องนะครับคุณผู้ชม ระยะการบินแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งก็ประมาณ 8-10 นาทีนะครับมีให้2ก้อนนะครับ ผู้ชมครับสนใจที่เป็นเจ้าของกับ Mini AS 350นะครับราคาที่ 4,150 บาทนะครับพร้อมชุดรีโมทแบตเตอรี่ชาร์จแล้วก็ใบพัดสำรองสายชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีให้ครบเลยทีเดียวนะครับเป็นเจ้าของกับเรานะครับติดต่อกับทางร้าน thaiworldtoy.com ตามหมายเลขโทรศัพท์และก็ ID Line นะครับวันนี้นะครับกับ Mini AS 350นะครับโอกาสหน้ามีสินค้าอื่นๆ ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกเช่นเคยอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ที่ด้านล่างด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ